เคยได้ยินคนเขาเล่ามา วิญญาณบิดามารดาหาบตะกร้ามาคอย ท่านสิมาเอาห่อข้าวน้อยไปใส่น้อลูกคอยเห็นแต่ลูกผู้อื่นเขา เอามีอาหารมากมายมากูก็เอาไปยาสูบธูปเทียนมี ห่อเอาไว้สิ่งไหนดีๆพ่อแม่ญาติญาติดับชีวีวิญญาณท่านจะมาเอา ยมบาลปล่อยให้มาเดือนเก้าอย่าลืมเด้อลูกเต้าให้เอาห่อข้าวไปวัด สารพัดอาหารการกินห่อไปยายไว้กับดินหยาดน้ำไม่ได้ถึงกัน ปู่ย่าเราทำมาตั้งนานถ้าลูกลูกเกียนกันพ่อแม่บ่ได้กิน ดับเดือนเก้าบุญข้าวประดับดินชาวอีสานทุกถิ่นสืบสานต่อ ให้หมู่เจ้าสมหวังตั้งใจ ทำบุญนำทานเอาไว้ให้ร่ำรวยขึ้นตลอดกาล ถ้าลูกหลานยายไม่ความสำคัญโอ้โน ดวงวิญญาณมาคอยลูกแล้วบ่เห็น บุญเขาสร้างยายห่อข้าวน้อยที่กลางเดือนสิบพอดีสิบห้าค่ำจำหน่อยนะ จงแทนคุณบิดรมารดาท่านในกำเนิดมาเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ให้ทำบุญแล้วอุทิศพ้นไป ตั้งบาตรหยาดน้ำไปให้พ่อแม่และปู่ย่าตายาย สมบัตินั้นท่านแบ่งสรรปันให้ลูกได้กินได้ใช้ได้เลี้ยงครอบครัวตน ให้นึกถึงบุพการีชนท่านห่วงลูกทุกคนแต่นี้ไม่พ้นความตาย ลองสารภัญต้องขออภัยให้เป็นคติเตือนใจแด่ลูกๆหลานๆอย่าได้มองข้ามฮีตเก่าโบราณปู่ย่าทำมาตั้งนาน ให้สืบสานต่อเถิดลูกเอ๋ย